สวัสดีครับพี่น้อง
เข้าไปฟัง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับสู่ขู่สู่คนครับทางช่องครูต้วยควร
ธรรมเทศนา จากพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าแสดง
ชวนกินนะครับแล้วก็ ช่องเคนยูโรเอฟเอฟนะครับ
ธรรมให้เราฟัง
มื้อนี้ครูต้วยมาส่วนพี่ส่วนน้องกิน
ฟังแล้วเกิดความเลื่อมใส
แซลมอนครับ นะแซลมอนกับตำบักหุ่งเผ็ดๆครับอันนี้พร้อมครับที่เด็ดกระเทียมโทนครับ
เพิ่นสิเทศไปในทางที่ใกล้ๆโต
แซลมอน เนื้อลายๆสวยๆมันๆนะพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับ
เพิ่นบ่ค่อยเทศไกล บ่เทศไกล นะครับเอาก็เลย เอาเลยเลยเลยเลื่อมใส เนาะในการฟัง
อืม
นะครับพี่น้องหลายผู้หลายคน นะ ฟังแล้วก็เกิดความเลื่อมใส
อืม
ลูกลูกหลานหลานทุกคนบ่ที่เป็นลูกชายลูกสะใภ้ ญาติพี่น้องน้องชายน้องไผ่
ตอนยังไงเลยพี่น้อง
เขามาเจ้าหน้าศาสนพิธี
เผ็ด
นะครับเขามาเจ้าหน้าศาสนพิธีต้องมี น้ำกับภาชนะรองน้ำบ่แม่นมีแต่ขวดน้ำอย่างเดียวเด้อ
เนื้อแซลมอนแดงๆ คุยกับตำบักหุ่งเผ็ดๆครับ จำน้ำปลาร้าน้ำจังหน่อย
นะ ขวดน้ำอย่างเดียวบ่ได้ต้องมีภาชนะที่รองน้ำนำ นะครับ นั่นคือ ความพร้อมนะความพร้อมที่จุดข้างซ้ายเฮาข้างขวาของพระประธาน นะครับบูชาพระรัตนตรัย นะนั่นก็คือวิธีการจุดเทียน นะครับอันจังไว้จังไว้จุดธูปจุดเทียนแล้วจุดเทียนข้างซ้ายบูชาพระวินัย นะครับ
มื้อนี้ก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องคือเก่าครับ
เรียบร้อยก็จะได้จุดเทียน
เสียงรบกวนครับเสียงข้างเคียงบ้านข้างเคียง
กันจะได้จุดธูป นะครับขออภัย
จะเป็นงานศพครับ
ยังได้จุดธูปเนาะพี่น้อง
จะมีเสียงรบกวนเขาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าหัวคำก็ได้บอกเรื่องยาแก้โรคกระเพาะ
มาแซ่บๆน้ำครูต้วยครับ
นะบัดนี้ก็ที่เว้าต่ออีกอยู่ซ้ำพี่น้องมาหลายรอคอยพระคุณเจ้าทาง วัดป่าทางงาม นะครับที่พอเปิดเพลงที่มีแต่เว้า นะ ยาแก้โรคกระเพาะพี่น้องก็ที่ได้ยินหลายคนอยู่เลยเนาะ ขูดเอาขมิ้นซ้ำกำปั้นของผู้เป็น นะผู้ใดเป็นผู้นั้นล่ะกำปั้นผู้นั้นล่ะ ผสมกับน้ำผึ้งน้ำเพิงเขาเนี่ยภาษาไทยบอกว่าน้ำผึ้ง
พี่น้อง
นะครับนั่นล่ะเพิ่นก็เลย มันเป็นยาเป็นวิทยาทานอีกอย่างหนึ่งผู้ใดได้บอกยากับพี่พี่น้องๆรักษาแล้วก็กินแล้วก็สิหายเนาะ นะครับนั่นคือยาแก้โรคกระเพาะกินก้อนอาหารนะครับซ้ำหัวแม่มือเจ้าของ
กระเทียมโทนครับ
ซ้ำหัวแม่มือผู้เป็นนะ พี่น้องต้องจำไว้จื้อไว้ เนาะนะนั่นคือพิธีการรักษาโรคกระเพาะ ดีหรือ
ตอนบักไงเลยพี่น้องคำบักไง
นะครับ จะได้บอกพี่น้องเป็นวิทยาทาน เนาะ แล้วก็ได้บอกเรื่องป่าเป็นโรคหัวขาวขึ้นเดินหัวขาวหางขาว
ขายปู มันสิปูดองบ้านเฮาครับ
โลติโลซ่ามีอะไรฟันลงฟันลงได้ตาเฮา บ่พอเจ็ดมือเศร้าจ่อย นะ พี่น้องปวดหัวคือกัน สู่สู่สังวสติปัญญาการฟังแล้วจะเกิดปัญญาฟังให้ดี ย่อมทั้งใบทั้งก้านหาก้าน นะครับ ใบจากจืดหาใบ นะ หากเตยที่มันกำลังแท่งลงสิถึงดินหาหาก ต้มใส่กันจักน้ำจักสามแก้ว
ชิ้นใหญ่
ให้มันเหลือจักสองแก้ว
สะใจเหลือเกินพี่น้อง
กินนะครับว่ามันกินลำไรกินเทื่อเดียว อ่าไม่ได้กินลำเลียมไร
มาตรฐาน
บ่พอสิบนาทีบ่พอหานาทีนะครับหายปวดหัวแห้งเศร้า นี่คือเป็นวิทยาทานเป็นยาที่เรียนรู้เบิ่งในหนังสืออ่านในหนังสือ
อืม
ตำรายาเลยมาบอกให้พี่น้องฟัง
ยุ่ง กินคำยุ่งหลายหน่อยพี่น้อง
พี่น้องท้องร่วงท้องเสียที่สามสิบเอ็ดแต่วันที่หนึ่งอยู่เลย ลืมว่านั่นว่า อาตมาลืมว่านั่น อาจารย์ก็ได้เนาะอาจารย์เราลืมเรา คือว่านะเอ้าบาดนี้สิบอกไม่โควนไปให้พอท่ายกผู้นำทางศาสนาครับผม
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ หนาวๆกินปลาดิบ ได้สวยๆเลยครับ สดแห้ง เดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อมาแลพี่น้องเบิ่งนำกันพร้อมกันเฮ็ด มื้อนี้มันค่ำครับ ก็เลยฟ้าวกิน เป็นจั่งใดน้อพี่น้อง ทางอื่นทางไกลหมานข้าวหมานน้ำบ่ครับ ข้าวนาปลาแล้วเบิดซุคนไปน้อ ข้าวก็ถูกแรงหลายเนาะครับปีนี้ มัก ถูกกว่ามาม่าอีก เฮ็ดต้นชาวไร่ชาวนา อื้อ ยุงก็หลายครับ นี่กะปูดองพร้อมเด้อพี่น้อง เอาไว้ทีหลัง พระก็เริ่มเทศน์แล้วพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับ ที่เก่าเวลาเดิม ตามนัด มาครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะ
เอาพี่น้อง คำสุดท้ายเด้อบัดนี้ คำสุดท้ายครับ
นะโม
น้ำสิอิ่มแล้ว
ตัสสะ
ลาพี่ลาน้องด้วยคำนี้ครับ
ภะคะวะโต
แซลมอนสวยๆลายงามๆ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
กินบ่เบิดครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยังบักหลายเลย
มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ
ยุงก็กัด
สาระเน
มื้อหน้าสิได้เอายากันยุงครับ มื้อนี้ยุงหลาย
จาติลานิ
เอาสำหรับมื้อนี้ครับ
ยามะ
ครูต้วยก็สิลาพี่ลาน้องไปนะครับเทิงช่องครูต้วยควรชวนกินแล้วก็ ช่อง เคซิโล เอฟ เอฟ นะครับ แล้วก็ต้องขอโทษนะครับน้องๆที่ เคซิโล เอฟ เอฟ บ่ได้ลงเกมคือเก่านะครับ เดี๋ยวลงเป็นกินอาหารนะครับ
สห ปัญจานิยา
จั่งใดก็อย่าลืมเด้อครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ยังภันเต วิสุง